อย่างยัง
เจ้าพระเจ้า
โอ้ยสวย
ดูเรียบร้อยไปอ่ะทำไงดี
เลี้ยวล่ะ
เรียบร้อยบ้างอะไรบ้าง
กระโปรงต้องถึงเข่า อืม
ถ่ายรูปกัน ถ่ายไหม
โคตรกลัว
แอนเหรอ ปิดเทอมแล้วค่ะ ฉันไม่ได้สอบเลย
นี่ไง อะไรยังเพิ่งเปิดนี่หว่า
นี่วิดีโอใช่ไหม
ใช่ <laughs> ทำมา
ดีดีไฟลงด้วยนะ ดีดี
นึกว่าดูรูปบ้าง
เกาะไว้เกาะไว้
ทำไงอ่ะ
มานิดา
ต้องเดินมาระยะใกล้ตามกล้อง
โอ้
พี่แนนคืออะไร
แหม อย่าให้การเรียนทำให้กิจกรรมเสีย
นี่ไงงานไม่ทำอะจะทำเหรองานไม่ใช่
อืมใช่
สวยอ่ะทุกคน
สวยอ่ะ โอ้ยตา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 ย
อีก9 วันเท่านั้น9 วัน
ตื่นเต้นเนาะ
9 วัน
เออตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากเลย
ใครที่ทำบุญอะไรไว้ก็อย่าลืมไปแก้นะ
แค่แล้วค่ะ
แก้แล้ว
แกบ่น
ขาวถ่ายด้วยกัน
แกล้างได้ไหม
อะไรอ่ะ
ขออนุญาตถ่ายรูป
ได้ค่ะ ถ่ายด้วยกันก็ได้
ไม่เป็นไรจ้ะ เกรงใจ
ไม่ต้องเกรงใจค่ะได้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ถ่ายด้วยกันก็ได้ หนูชื่อ Hongyok ค่ะ
ครับ เจ้าหน้าที่การข่าวที่นี่
ขอค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราลงมานะทุกคน ฮะ เดี๋ยวมานะทุกคน ร้อนไหมไปพักก่อนนะ ไม่มีขนม
อ่ะพี่ปุ๋ยจะเอานะโกโก้เย็น
ฮะ
ปุ๋ยไปซื้ออยู่อ่ะ
หงหิวอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หงหิวอ่ะ
ว่าแล้วว่ามันของหนูไม่กินเจนะ
ไม่ได้เจ
หงกินทุกอย่าง
แปลก
เจแตก
เจแตก
เดี๋ยวมีโกโก้เย็นอ่ะพี่ปุ๋ยซื้อให้
เนี่ยรอ
เออลองสิ
พี่หนอเพื่อนมาเหรอเพื่อน ดูดิต้องมีประกาศทำไหนทำไมคุณลูกไม่มา
วันนั้นหนูที่หนูไปมิต